มานะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมกันค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กบลูเบอร์รี่นะคะ นี่ค่ะ เราไปเก็บมานะคะ ก็จะมีน้ำตาลนะคะ 1 ถ้วยนะคะ มีไข่สองใบค่ะ มีเกลือ ผงฟู วานิลานะคะ อย่างละ 1 ช้อน แล้วก็มีนม <coughs> มีนมนะคะ นี่ค่ะ นมนะคะ นมประมาณ 100 อันนี้นะคะ ตวงนี้นะคะ แล้วก็เราจะใส่นมเข้มลงไปหน่อยนะ เพื่อให้รสชาติกลมกล่อม บลูเบอร์รี่เราก็จะมีน้ำตาลลงไปคลุกไว้รอค่ะ แล้วก็เนยค่ะ เนย 100 กรัม แต่เราไม่มีเนยค่ะ เราใช้น้ำมันแทน 100 กรัมนะคะ เราก็ใช้น้ำมันแทนนะคะ ตี เราก็มาตีเนยกับนมกับไข่ให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็น้ำตาล มีนมเนย แล้วก็จะเป็นไข่ ตีไข่ลงไปนะคะ หนึ่งใบก่อน ไข่สองใบ เราตีนมน้ำมันไข่ให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราก็มาใส่น้ำตาล นี่ค่ะ ใส่อีกหนึ่งใบเนาะ นี่ลูกเล็ก ลูกไม่ใหญ่ อุณหภูมิห้องไข่มันก็ตีง่าย ถ้าใส่ตู้เย็นมันจะตียาก เราตีไข่ให้ละลายแล้วนะคะนี่ ตีไข่ให้มันเนียนกับนมน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนะคะ ค่อยตะล่อมค่ะ สูตรก็มีไว้นะคะ สูตรมีนะคะ แป้งก็จะใช้ แป้งเราก็จะตวงตัวนี้ สี่ตวงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะบอกอยู่ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตีนม น้ำมัน ไข่ แป้ง เอ้ย ไม่ใช่แป้งนะ น้ำตาลให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ เขาก็ละลายไวอยู่เหมือนกันนะ ชอบหวานใส่หวานนะคะ ชอบหวานน้อยใส่น้อยนะคะ ถ้าไม่หวานเลยมันก็ใช้ที่ขนมเนาะ แต่เราก็ไม่ต้องมาทำแบบทานทุกวันเนาะ นี่ค่ะ สวยงามแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แต่ทีนี้บลูเบอร์รี่เนี่ย บางครั้งมันก็จะเปรี้ยวเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเก็บเร็วหน่อยมันจะเปรี้ยว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเน้นน้ำตาล ตามที่บอกนะคะ ตามที่บอกอันนี้นะคะ 2 ถ้วย ตีไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะสวย เราก็ตีเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราพักไว้นะคะ อันนี้แป้งของเราก็มีเกลือ ผงฟูวานิลานะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตะล่อมกันนะคะ ให้เขาเข้ากัน ถ้าใครอยากจะใส่บิคาร์บอเนตก็ได้นะคะ เพื่อให้ขนมแป้งกรอบนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำเป็นหลุมๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเทลงไปเนาะ ที่เราตีเสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ ตะล่อมไปเรื่อยๆ เติมลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะตะล่อมอย่างนี้จนกว่าแป้งเราจะเนียนนะคะ จนกว่าแป้งเราจะเข้าที่กันนะคะ ตะล่อมใจเย็นๆนะคะ ไม่งั้นก็จะกระเด็นกระดอนค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะคะ ตอนนี้แป้งเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ผสมเรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะเอาบลูเบอร์รี่ลงนะคะ ก็ค่อยๆตะล่อมนะคะ ระวังมันแตกไม่สวยนะคะ นี่นะคะ เรามีเยอะเราก็เลยใส่เยอะนิดนึงนะคะ ตะล่อมตะล่อมแบบนี้นะคะ เราใส่ไปอีกนะคะ เราไม่เยอะค่ะ ใส่ไปให้หมด เดี๋ยวเราจะมาโรยหน้าทีหลัง หรือเราไม่ต้องโรยก็ได้ถ้าเราใส่เยอะแล้วนะคะ อยู่ที่ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรากำลังเปิดเตาอบอยู่นะคะ เตาอบอยู่ที่ 200 ค่ะ อบ 20 นาทีค่ะนะคะ สูตรนี้อบ 20 นาทีแล้วเรามาดูว่า 20 นาทีตามสูตรนี้จะสุกไหม หรือว่าจะอบเกินไปอีกนิดนึงตามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กระทงกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมรออบนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รออบนะคะ ตามนี้เราวันนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 12 ค่ะ วันนี้ได้ 12 นะคะ ก็เราใช้โฟมตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่พอเนาะ เราไม่ได้เอาตัวใหม่มาใช้ลืม เรามีอันใหม่อยู่ เราลืมเอาออกมาใช้ นี่นะคะ เรารออบกันนะคะ ก็แต่ละสูตรเขียนมาไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละสูตร แต่ถ้าเราจดไว้ก็ดีนะคะ ก็ตอนนี้ 12 นาทีแล้วค่ะ เตาอบจะร้อนอยู่ที่ 15 นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนเราอบค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ว่าเมนูนี้เราจะได้ผล 100% ไหม อันนี้ก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ ยากไหม ไม่ยากค่ะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราก็มาชมกันนะคะ ขนมของเรากำลังจะเสร็จนะคะ เอาออกมาชม สีสันเป็นยังไง โอ้ น่าจะสุกแล้วเนาะ ตอนนี้มัน 43 ลบ 15 ขนมของเราค่ะ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขนมจิ้มแล้วก็ไม่ติดนะคะ นี่ ไม่ติดนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่เนาะ ร่อนไหม โอ้ ร่อนดีจังเลย ร้อนค่ะ นี่นะคะ ร่อนสวยงามนะคะ แป้งสุกค่ะ นี่ค่ะ เราจิ้มอย่างนี้นะ สวยงามค่ะ นี่นะคะ บลูเบอร์รี่ วอฟเฟิล วอฟเฟิลนะคะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ เห็นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ บลูเบอร์รี่วอฟเฟิลของเราค่ะ นี่ค่ะ สุกเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะคะ ร้อนอยู่นะคะ นี่ค่ะ เราใส่เยอะมากค่ะ ก็หน้าตานะคะ นี่ค่ะ สุกเรียบร้อยนะคะ ได้ผล 100% เช่นเดิมค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นเราจะมา test เราจะมาชิมกันนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาสวยงามมากค่ะ หลังจากที่เราเอาเมนูใหม่มาลงนะคะ ซึ่งก็มีหลากหลายแบบหลากหลายเจ้านะคะ แล้วเราก็ลองทำดูนะคะ แล้วก็ได้ผลสำเร็จค่ะ สามารถทำขายได้นะคะ นี่ค่ะ สุดยอดค่ะ ถือว่าเก่งนะคะ ทำครั้งเดียวค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นก่อนนะคะ ตอนนี้เขายังร้อนอยู่นะคะ นี่นะคะ สวยงามค่ะ ขนาดเราใส่น้ำตาลตั้งเยอะก็ยังเปรี้ยวเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ขนมเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตานะคะ ขนมค่ะ เริ่มเย็นแล้วนะคะ เริ่มเย็นแล้วนะคะ ค่ะ แป้งกรอบค่ะ